โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องชาว ARK ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose นะครับกับเกม Ark Survival Evolved นะครับกับ mod Primal Fear กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับพาคุณผู้ชมไปลงถ้ำอีกแล้วเช่นเคยนะครับแต่ว่าอืมวันนี้เราก็อาจจะได้ไปลงถ้ำ easy easy หน่อยละกันคุณผู้ชมนะก็เป็นแบบเดิมๆเลยอะง่ายๆเออเดี๋ยวเราพาไปลงกันวันนี้ ก็ผมคิดไว้ก็จะมีถ้ำพิษแล้วก็ถ้ำอ่าอะไรนะ of the Clever นะจำชื่อถ้ำพิษไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะคุณผู้ชมนะแต่ว่า นั่นแหละผมจะพาไปลงกันนะคุณผู้ชมนะโอเคแล้วครับสำหรับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนไปไกลนะครับก็คือ gas mask นะคุณผู้ชมนะก็คือแบบหน้ากากกันอ่าแก๊สพิษเนาะอืม ซึ่งมันจะมีประโยชน์ต่อเรามากๆนะครับในการลงถ้ำตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมไปลงเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมนะอืม โอเคถ้ำลาวาเอ้ยถ้ำ ถ้ำพิษเนาะผมจำชื่อไม่ได้ว่า artifact มันชื่ออะไรเดี๋ยวเราค่อยดูแล้วกันเพราะว่าผมลืมจริงๆอืมแต่ผมก็ต้องพาคุณผู้ชมแบบไปลงนะครับเพื่อที่ทำการหาแบบ artifact เพื่อไปลงบอสอะไรเงี้ยเออใครที่อยากลงตามก็ลงได้คุณผู้ชมนะอ่ะผมจะพาลงแบบ easy easy แล้วกันสิ่งที่ต้องเตรียมก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะคุณผู้ชมนะก็คือแบบเราเตรียมแค่อ่าหน้ากากแล้วก็หมาป่ามาประมาณนี้อืมนี่คุณผู้ชมนะก็ถ้ำก็จะอยู่แถวๆนี้นะอ่ะก็จะมีสระน้ำแล้วก็ถ้ำก็อยู่ประมาณทางนี้เลยเห็นไหมนี่ก็เป็นปล่องทางเข้าของถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเราจะใช้หมาป่าในการลงนะครับเพราะว่า มันจะได้แบบปลอดภัยนะคุณผู้ชมนะโอเคอ่ะผมไม่ค่อยได้ลงถ้ำใน อาร์ พี ซี บ่อยนะครับแต่ว่าผมก็จะ ลองพาลงดูแล้วกันเดี๋ยวเราอาจจะครับ อืมคบเพลิงมาแล้วกันคุณผู้ชมคบเพลิงเราต้องการอะไรวะ ต้องการไม้เนาะ เพราะว่ามันมืดนะครับในนั้นมันมืดมากคุณผู้ชมนะเราจะใช้เพียงหมาป่าสู้อย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะเออ แล้วเราก็ นั่นแหละลงตามผมได้เลยง่ายๆอืม เออคบเพลิงอยู่ไหนโอเค อ่ะเดี๋ยวเราทำการลงเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคุณผู้ชมนะโอเค ถ้ำนี้มันจะลึก ลึกพอประมาณเลยนะครับคุณผู้ชมนะโอ้โหกระตุกเข้าหน้าถ้ำทีไรกระตุกทุกทีเออ เป็นไรวะเนี่ยอืม ทีนี้เราก็ลงตามผมได้เลยนะครับลงมาทางนี้เลยนะครับอ่าตามผมมาเลย โอเค let's go ทารันทูล่านี่หว่าเฮ้ยอันนี้มันทารันทูล่าไม่ใช่แมงมุมธรรมดาคุณผู้ชมนะ อุ้ยทารันทูล่าโหดมากคุณผู้ชมเท่จัด โอเคเคลียร์ออกไปเลยนะคุณผู้ชมนะอืมก็ระมัดระวังนะสำหรับการลงนะสัตว์มันเยอะอ่าถ้ำนี้สัตว์เยอะมาก สิ่งที่ควรพาลงก็คือหมาป่านี่แหละก็หาตัวโหดๆมาลงนะคุณผู้ชมนะถ้าตัวอ่อนเกินไปเราก็อาจจะสู้ไม่ค่อยได้เออเขาเรียกว่าตัว toxic เนาะเขียวๆนี่น่าจะตัว toxic เอามันหนีทำไมวะ เฮ้ย หนีทำไมอะ หนีทำไม เฮ้ยไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โห เยอะมากคุณผู้ชม เออ เห็นไหม มีตัวอะไรคอยต้อนรับเราตลอดเลยคุณผู้ชม ผมว่านี่ไม่น่ารอดเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ย มัน มัน damage แรงนะเนี่ย เฮ้ย หมาป่าผมจะร่วงไหมวะ เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆคุณผู้ชมค่อยๆ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การละ ไม่ได้การละ เออ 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 นั่นแหละ เออ โอเค โอเค ทีนี้ก็ทำการลงไป เคลียร์ลงไป เคลียร์ออกไปคุณผู้ชม เคลียร์ออกไปเลยนะ อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมแมงมุมเยอะมากคุณผู้ชม ทารันทูล่า แล้วก็เป็น อ่า แล้วก็ตัวเล็กๆอะไรก็ไม่รู้นะครับ เยอะมากมาย ผมน่าจะได้เลือดของ อ่า แมงมุม toxic เยอะนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่ามันต้องเอาไปใช้ในการ craft kibble อะไรต่างๆด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ อืม แล้วก็ไปทำไอ้นั่นอ่ะ ก็คือเป็น toxic อะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมนะ ไว้สำหรับเป็นทำลูกกระสุนนะ เออ ก็ดี ได้เยอะก็ดีนะครับคุณผู้ชมนะ อ่า toxic ทารันทูล่าผมว่าอยู่เลือดเยอะมาก เราต้องอัพเลือดแล้วคุณผู้ชม damage ไม่ใช่เลือด อัพ damage โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขออัพที่ damage ก่อนนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ของเยอะมากคุณผู้ชม อืม เก็บมาเลย ลงมาไม่ได้เหรอ ลงมาไม่ได้นะครับ ก็เมื่อกี้เราออกมาทางนี้ครับ ก็มาทางซ้ายนะครับคุณผู้ชมนะ ประมาณนี้ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เห็นข้างหน้าแล้วผมไม่อยากสู้เลย อ่ะ เราก็ต้องไปข้างหน้าอยู่ดีนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ โอเคนะครับคุณผู้ชมนะ ก็สู้ไปเรื่อยๆแหละ อ่ะ ตราบใดที่เรายังไหวเราก็สู้ไปคุณผู้ชมนะ โอเค สู้ไปเลย สู้ไปเลย อ่ะ ทีนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปนะคุณผู้ชมนะ อ่ะสำหรับถ้ำนี้ ปิงเหรอ โอ้โห สวยแล้วคุณผู้ชม โดนปิงดูดคุณผู้ชม ใครอยากได้เลือดปิงนะครับ ก็มาหาตรงนี้ได้คุณผู้ชมนะ เรามาถึงตรงนี้นะครับ ผมว่าโอเคครับ เคลียร์สัตว์เสร็จแล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปต่อนะ แต่ว่าไอ้นี่มาแต่ไหนอีก แมงมุมฮัลโหล เออ กัดเบาจังวะลูก ไป อัพ damage ไป ก็ไปทางนี้กันต่อนะคุณผู้ชมนะ ไปชิดซ้ายไปเรื่อยๆก่อนนะครับคุณผู้ชมนะจังหวะนี้ อืม ยังไงเราก็ต้องลงชิดซ้ายไปก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่ามันถ้ำเขาแบบกำหนดมาแบบนี้นะครับ ก็จะมาเจอกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ lost cave เออ มันเป็น lost cave เนาะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมนะ ลงไปเลยนะครับ อันนี้โอเค ทีนี้ก็ทำการเดินลงไปคุณผู้ชมนะ เดินทางลงไป ผมบอกแล้ว ถ้าไม่มีหมาป่าผมว่าลงยากมากคุณผู้ชม แต่ละตัวมันโหดมากคุณผู้ชมนะ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้ก็ลงไป ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค โอ้โห ฝูงทารันทูล่า โอ้ my god ล่อมันออกมาดีกว่าเนาะ ผมอัพ damage ก่อน เบามาก เอ้ย หมาป่า อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งอัพเวลตอนนี้ เอาดิ กัดมันก็ไป เออ นั่นแหละคุณผู้ชม ทารันทูล่านะครับ น่าจะพอสู้ได้ โอเค เออเอาดิเอาดิวะเออประมาณนี้ เห็นไหม เราต้องเคลียร์ออกให้หมดนะไม่งั้นเราน่าจะลงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันค่อนข้างโหดเลยสัตว์พวกนี้ อ่ะ โอเคทีนี้ขอเคลียร์สัตว์ออกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยมันทำไมเยอะจังวะ เฮ้ยมันเยอะจริง เยอะมากคุณผู้ชมดูดิ เออทารันทูล่ามาจากไหนไม่รู้ โอเคโอ้โห โอ้โหสว่างจังวะ อ่ะเป็นของเทคอ่ะนั่นเป็นปิงนะคุณผู้ชมนะข้างล่างนะเป็นปิงนะอ่ะ ตรงนี้ก็มีปิงรอเราเต็มหน้าคุณผู้ชมนะ อ่ะเห็นไหมเรามันจะแบบเดินเข้ามาหาเราเองคุณผู้ชมนะอ่ะ โอเควิธีการเคลียร์ปิงก็ไม่ยากคุณผู้ชมนะอ่ะ มันก็แค่เดินไปใส่ไฟนะคุณผู้ชมนะมันก็จะหายไปเอง หมาป่าผมก็น่าจะโดนปิงกัดเหมือนกันเออโอเคเคลียร์ออกก่อนนะมันจะได้เลือดปิงมาคุณผู้ชมนะเราสามารถเอาไป craft อะไรต่างๆที่มันใช้ craft ได้คุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชม อ่ะ นี่ครับถึงประตูพอดีอะไรอีกเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เออมานี่ก่อนมานี่เคลียร์ออกให้หมดเคลียร์ออกให้หมด เคลียร์ออกไปโอ้โหเลือดเป็นหมื่นเยอะมากเยอะจังวะ เอออะไรวะเนี่ยโคตรเยอะ เกินไปแล้วเกินไปแล้ว อ่ะเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไปเออนั่นแหละหมดแล้วคุณผู้ชมโอ้ยยังไม่หมดอีกทางนี้ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมนะ เออ ผมไม่น่ามาทางนี้เลยโอ้โห สัตว์เยอะจัดอ่าเดินเข้ามาทางนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะ หมาป่าเข้าไม่ได้เราก็เดินเข้าไปเอาอ่าตอนนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมนะเป็นไงง่ายไหมไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมนะ แค่ถ้ำแรกยากมากคุณผู้ชมโอ้โหปิง อะไรวะเนี่ย โอ้โหเกินไปว่ะไอ้หนู อือหือไอ้นี่ไม่ได้แล้วออกไปเอออ่ะโอเคคนดูเดี๋ยวเราออกจากถ้ำกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราทำการไปลงอีกถ้ำหนึ่งเลยคุณผู้ชม เออเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเออโอ้โหอะไรวะเนี่ย ของเยอะจัดปลิงติดอยู่ที่หน้าผมนะคุณผู้ชมนะเอาออกไม่ได้เลยคุณผู้ชมนะต้องขี่สัตว์อย่างเดียวถึงจะมองไม่เห็นนะเหมือนเราต้องแบบเคลียร์ตัวเองนี่แหละคุณผู้ชมนะอ่ะทีนี้ก็ทำการออกทางเดิมเลยนะคุณผู้ชมนะ อ่ะมาทางนี้เลย ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมนะทางขึ้นทางลงก็ทางเดิมนะอ่าใครจะออกทางอื่นวะมันก็มีทางเดียวเนี่ย เออโอเคทีนี้ก็ทำการเดินทางออกไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะโอเค ไป เจอกันคุณผู้ชมนะที่หน้าถ้ำนะอะไรอีกวะเนี่ยโอเคแล้วครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็ลงจอดอย่างสวยงามนะครับคุณผู้ชมจอดไว้หน้าถ้ำเลยเพราะว่าเข้าไปไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวโอเคทำการเอาหมาป่าออกมาก่อน อืมตัวนี้โอเค ทีนี้ทำการเอาออกมาเลยคุณผู้ชม อืมถ้ำนี้ก็ ไม่ยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะน่าจะ easy อยู่คิดว่านะอืมก็เดี๋ยวเราเดินทางเลยนะครับก็อย่าลืมเตรียมหมาป่ามานะคุณผู้ชมนะก็ ถ้ำนี้ก็มีสัตว์เยอะนะครับอ่าเป็นไง ปึ๊บ ทีนี้ก็ลงมาเลยปึ๊บเปิดเอาซ่อมสวายการ์ดก่อนโอเคโอเคเรียบร้อยเคลียร์ไว้ให้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ก็จะมีเมกาโลเซอรัสนะคุณผู้ชมนะก็เป็นสัตว์อ่าไดโนเสาร์แบบอัศวินรัตติกาลตัวนั้นนะคุณผู้ชมนะอ่ะที่เราเจอบ่อยนะอืมก็ตัวที่เราจับไปเป็นระดับ apex นั่นแหละอ่ะตัวนั้นเลย ถ้ำนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่คุณคิดมากมายแล้วคุณผู้ชมนะอ่ะก็ผมคิดว่าน่าจะลงง่ายอยู่พอๆกับถ้ำตัวแรกเลยแต่ว่ามันมีสัตว์เยอะกว่านิดนึงอืม เป็นสัตว์พิษนะส่วนมากทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้ดิ มาทางนี้นะครับคุณผู้ชมนะก็จะเป็นทางนี้ เดี๋ยวเพิ่งอ่าตรงนี้นะลงมาตรงนี้ ปึ๊บมันก็จะมีทางมาทางนี้อ่า น่ะเห็นไหม artifact เจอละ ลงมาทางนี้ครับแล้วก็เดินชิด ชิดซ้ายมาคุณผู้ชมนะ อืม ชิดซ้ายมาก็จะมาอยู่ในโพรงนี้ ถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้วเหลือเหลือแต่การเคลียร์สัตว์ออกคุณผู้ชมนะถ้าเคลียร์สัตว์ออกได้ก็คือจบแล้วอ่าประมาณนั้น เห็นไหมเนี่ยสัตว์พวกอ่า เนี่ยนี่แหละที่เห็นเนี่ยเออก็ค่อนข้างที่จะแบบโหดโหดอันตรายมากคุณผู้ชม โอ้โห ยังโหดอะมาดิมาดิไอ้หนู เออ ลูกผมเลือดลดเยอะมากคุณผู้ชมตอนเนี้ยเจอง่ายกว่าที่คิดแล้วก็ลงง่ายมากถ้ำเนี้ยเห็นไหม อืม คุณผู้ชมคิดว่าถ้ำตัวแรกที่ผมลงก็คือถ้ำ hunter เนาะและก็ถ้ำนี้คุณผู้ชมคิดว่าถ้ำไหนยากกว่ากันเออ มันก็พอๆกันนั่นแหละเห็นไหม อ่าอันนี้ก็จะมีงูเหมือนกันตัวนั้นก็มีเหมือนกันเพียงแค่เราจะเจอหรือไม่เจอแค่นั้นนะคุณผู้ชมนะอืมโอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับการลงนะคุณผู้ชมนะอ่าเรียบร้อยเป็น artifact นะครับนี่เจอละอ่ะง่ายมากคุณผู้ชมใครที่อยากลองลงก็มาลงได้คุณผู้ชมนะผมก็พาลงเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่านี่แหละประมาณนี้เอออ่าโอเคผมก็โอ้โห ตกน้ำ มีตัวอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยมีตัวอะไรไหมวะ เดี๋ยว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 เออโอเคทีนี้ก็ทำการเก็บมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเป็นไงอย่างเจ๋ง อ่าทางขึ้นก็ไม่ได้ยากคุณผู้ชมนะก็ทางเดิมเลยนะครับอ่าเห็นไหม นี่ทางนี้ก็เหมือนเดิมนะครับง่ายนะครับอืม ทำนี้ง่ายจริงง่ายจริง เออ โอเคปึ๊บ อ่ะเดินขึ้นไปเลยคุณผู้ชม เรียบร้อย อ่ะตอนขึ้นก็ชิด ชิดอะไรนะชิดซ้ายแล้วกันคุณผู้ชมนะ อ่ะ บอกประมาณนี้น่าจะเข้าใจง่ายนะอืมน่าจะเข้าใจง่ายจริงโอเค ทีนี้ก็เดินขึ้นไปเลยไม่ต้องไปอะไรละเพราะว่า มันก็เสร็จละประมาณเนี้ยอืมเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม